มาออกมา
แต่ตาตั้งฟ้า
โอ้ฮ้อนแดดครับ มาพี่น้อง
แต่คืน
อันนี้จอดพักกินข้าวกัน มา
เฮ้ยเอ้ยพอรถพอรถ
ข้ามน้ำข้ามทะเลมา
บ้านน้ำเมืองจ้า
<laughs> มากินข้าว กับได้ตำบักหุ่งมาพี่น้อง
เขาจ้า บ้านกูดอด
ได้ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่โอ้ย เฮ็ดดากเนี่ย มา
คุณหนูเห็นมดตะขาบ
หมดบ่ลูกเน่ๆมา
พ่อ พ่อนานา
อะไร
เมื่อคืนหนูเห็น หนูเห็นมด
ไปนั่งบ่ได้พี่น้องหมด
พ่อ
หมดแดง
พ่อนานา
มามามา
พ่อนานา พ่อนา
อะไร
เมื่อคืนหนูเมื่อคืนหนูเห็นหนูเห็น หนูเห็น
ว่าจะกินอยู่เถียง หมด หมดนั่นไหม
เมื่อ เมื่อคืนป้านานาเมื่อคืนหนูเห็นหนูเห็นมดมดแดงตะขาบ
โอ้ยตำหู นี่เนี่ย <laughs> เฮ็ดยังหรอวะเนี่ย ตำหุงปิ้งไก่พี่น้องเอา มากินข้าวนำกัน หิวข้าวพากันจอดกิน ว่าจะกินอยู่เถียงนาเขาเจ้านี่ล่ะแต่ว่า มันมีหมด ปิ้งไก่ซื้อน้ำขางทางเอา ห่อเขามานำแน่ๆเฮ็ดหยัง มา
เอาหนังไหมคะ
สวัสดีครับพี่น้องมา
อ่ะ
กินข้าว
หนังเออเอาเดี๋ยวเอาหนังก่อนแม่เอาให้
หนังตาย
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
แม่ตอน
อืมไปลงไปสิถ้างั้นไปลงไป
ครับครับครับ จ้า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  จ้า
ขอลบแดดลบฝนเนี่ย
ถ้างั้นลงไป
เอาน้ำน้ำลูก เอา ขอลบแดดลบฝนเนี่ยหิวข้าว หิวน้ำมา เดินทางมาไกลเนาะ อุ้ยต่ำบักฮุง มาเนี่ยเอา
อืมเดี๋ยวเปิดนี่เพิ่นก็
อืม ตำหุ่งหุ่ง ตำหุ่งเพิ่มเพิ่ม เห็นหน้าแม่มั้
วันนี้ จะอะไร
เอา
ฮะ
เอาจะโหลเลยแม่ เอา หันหน้านี้ ฮะ ยัง ยัง
อยากดูโทรศัพท์ต่อ
ไม่มีไม่มี
นี่เนี่ยเอา น้องหนังไก่ปะ ฮะ บ่เอาปะ
แม่มันเห็นอะไรอ่ะ
จะตายเดี๋ยวตายเขา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปด
อืม
เจ็ดแปด หกเจ็ดแปด
กินยังที่แซ่บเลยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด
สัญจร
หามาพอมึงเลย
แม่จ๋ามันทำอะไรอ่ะ
อืม
หนูทำ
ถ้าหนูทำของแม่ทำไมล่ะ
ฮึ ฮึฮึ ฮึ
รักษาความสะอาดด้วยนะจ๊ะ
โอ้
อืมผักกาดตัวเด็ดเลย
อืม ให้มาเบิดอีวัง
อืม แบบ หมดหลาย
มดแดงไง
อืม
มดแดงอันที่มันออกไข่
ตำคุ้งเฮิมบ่เนี่ย จักทีผู้ใดบุ แต่ว่าอีสานบ้านเฮาจอดสามารถจอดกินข้าวได้ ขอให้เจ้าแล้ว ใช่ไหม ไปหิวเขา อืม
อืมหญ้าหลายเนาะ
สมัยข่อยขายไอติมข่อยมาทั้งที่ได้ไหม
เลาะมาผิดดิ
อืม
นี่มันออกไปเลย
ออกคุณแล้ว หาเทศบาลคุณแล้ว เทศมองหันเป็นเทศบาลแค่เจ้าเนี่ย
เขาเคยไปปะ
ฮะ
เขาลองไปมึงปะ
อืม
ออกซีฟังคุณบ่
อืม แซ่บ ปิ้งไก่ได้แม่ละสิบบาท ได้หมดแล้ว
บ่ได้ว่าตั้งใจสิยืนกินเด้
อยากไปนั่งกิน
มดแดง
พูดแดงไร
ต้องกดกล่องอยู่
อืม นี่ไหนขึ้นเป็นทางตากแดดเหรอ
ไม่กินบ่นี่
แม่ นี่รถมาข้างหน้าเจ้าบ้านนะ อืมไปไป นี่ยัง คอยกระจื้อแม่งเจ้ากินนั่นแหละ อืมเป็นหนัง
ร้อน
เนี่ยเอาหมูไหม เนี่ย น้องเน่เน่
นี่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 หวานครับ ถ้ารถแล่นเพิ่นเย็นอยู่ ถ้ารถจอดเพิ่นฮ้อน ยอด แซ่บมาก
เบิ่งแต่หน่อยตัดผมให้ แน่ๆว่าผมไม่ยาวเลยสิ ผมยาวแล้วมันปวดหัว
อืม แต่หมูแซ่บด้วย
แซ่บค่ะ ไม่แซ่บ
อืม ฮะ หกโมงนี้นะหิวข้าว เสียกันเน่าเสียเสียกันเน่าก็บ่ได้ใส่ หมดคัก มาแบบโหดๆเลย ผมแม่นดอกเตรียมไว้แล้ว ที่เราออกมาเพิ่นลืม
เปล่า
อืม
จังอีหยังแน่สิ
อืมครับหมูแซ่บ แซ่บอยู่แม่
อืม
หนังฟูเดียว กรอบ <coughs> อืม ครับ สุดยอด ไปก่อนพี่น้อง น้ำล้างมือนี่เนาะ บ่ธรรมดา สวัสดีครับ